กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกะสวัสดีซีเบิร์สุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สุขสบายดีพี่น้องยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย น้องสันติ
สบายดีปะลุง
มาเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย
คือมันคือปุ๋งปุ๋งในเสือดื้อมันทำ
งัวออกลูกพี่น้อง นี่ ออกลูกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันคือบ่แห้งทำใช้มืองัวเฮา
อืม ออกลูกใหม่พี่น้อง ได้สมาชิกใหม่มาอีกตัวหนึ่ง เฟืองกับน้องสันติกับ อันน้องบิวน้องโตขนมาพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายเติบพอได้ให้งัวกินพี่น้อง อืม
เพิ่นออกลูกเพื่อให้เอาเผือกมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
ออกลูกพี่น้องเอ้ยหมู่หมู่เพิ่นคือบ่ปล่อยไปแหละ ยังเหลือแต่
แม่เพิ่มแม่พูนก็ปล่อยไปแล้ว
ยังเหลือแต่ตัวเดียวพี่น้อง
โอ้โห
ยังบ่ได้ปล่อย เพราะเราผูกไว้พี่น้องเอ้ย
ลูกนี่นะ
อืม
เอาสิชนลูกข่อยได้ไดนี่
อืม
มันหาย ไม่ได้ลูกมันมันห่วง
อืม โอ้ โอ้มันหวงลูก ลูกก็แล่นอยู่ แล่นหันเลยเด้อ
โอ้
บุกก็บายเลยบุก
อืมถ้าแม่จะเอาออกมาพี่น้องเอ้ย นี่ก็งัวนะไผ่พี่น้องเอ้ย ออกลูกคือกัน สองโตแล้วออกลูกน้องบิ๊กบูม ว่าน้องบิ๊กบูมได้แต่น่ะออกลูกสวัสดีปะลุงนะไหม
สวัสดีปะลุง
อืม โอ้ ออกลูกคือกันพี่น้องเอ้ยสองโตเลยออกลูก งัวเฮาก็ออกตัวหนึ่งงัวเพิ่นก็ออกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืมน้องหมาก็เข้าไปนำตาแม่ อืม อืม ดีใจงัวออกลูกพี่น้องเอ้ย โอ้แล่นกระดึบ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 อยู่ เป็นตาแพงเลยพี่น้อง <coughs> ตัวผู้หรือตัวแม่วะ อืม
โอ้เออบ่แม่นตัวเมีย
ตัวผู้
โอ
เหมือ้นตัวแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าอยากกินน้ำบ่จัก
แล่น หันหัน อืมพี่น้อง เอางัวออกพี่น้องเอ้ยเอาออกมาผูก มันกินหญ้า อืมโอ้ ตัวน้อย ลูกมัน <laughs> ลูกฝรั่ง <laughs> ดังดอนดอน อืม อืม
ไปก่อนแม่ง้อยเอาไปก่อนผูกไว้เลยจังจังเอาบักนี่เป็นเท่าหลังมันหวงลูกมันนะ
ออกลูก มานำกันอืมอันไหลงัวมันนำกันพี่น้องเอ้ยน้องสันติแหน่น้องบิว
สบายดีปะลุง มันแหละมันสิไปขอ
คือบ่ผูกแม่นในนี่ให้มันกินในนี่จะก่อน ให้มันกินในนี่จะก้อนหญ้าบักหลายนี่ หญ้าก็เขียวเขียวพี่น้องเอ้ย ข้าวหน้าเพิ่นเขียวขนาดน้องโน่ หน้าน้องโน่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ น้องโน่น้องโต้ อืม อ๋อน้องโน่ อืม หน้าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยตัวนี้เขียวกุ้มๆ เขาก็งามงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย โอ้เสียง <laughs> เพิ่นประกาศเวียกบ้านการเมืองจั่งใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หน้าน้องโน่เขียวกุ้มๆพี่น้องเอ้ยงาม บรรยากาศดีดี งัวเราก็เอาเอามาผูกเมียนพี่เลยพี่น้องเอ้ยเอามาผูกเมียนทางนี้
ในคือสิบสองจุดแล้วพอมึงเนี่ย ญาติแต่นะลูกมันอะไรลูกมันอะไร
อืม
เพิ่นอยากไปไทยลี
งัวมาผูกพี่น้องเอ้ยมันออกลูกใหม่ งัวนะไผ่ก็ออกลูกคือกันพี่น้อง
นี่นะแม่ว่าผูกมันถึงหยาในไหนา
อืมมันไหลหยอกกันพี่น้อง งัวสองโตวพู้ อื
เดี๋ยว
ม
เดี๋ยว
แล่นไหลหยอกกันพี่น้องเอ้ย สองโตว
แต่ก็มากินยาอยู่
อืม
อยู่
แล่นมาหานะ น่ะ อืม
หาก็กินอะไรก็ไอ้หานี่
ผูกเมียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปกลับมือเฮือนก่อน นี่พี่น้องมื้อนี้ว่าสิเทคานตัวนี้พี่น้องเอ้ย เขาแบบตัวนี้เทคานพี่น้องเอ้ย อันนี้คือแป้นที่ว่าเราสิเอามาเฮ็ดอันไม้แบบเทคานแหละพี่น้อง แต่ว่าเราต้องเราสิตอกดูมันก่อน เพราะมันบ่ให้มันโกบ คานเรามันจึงสิได้งามพี่น้องเอ้ย ถ้าพอเพิ่นมัดเหล็กแล้วแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> ที่เหลือก็มีแต่เอา ดูกมาตอกใส่ ไม้แบบตัวนี้พี่น้องแล้วก็สิเอาลง เอาลงใส่เลยพี่น้องเอ้ย ถอดน้ำขึ้นมาจั่งซี้แหละพี่น้อง เอา ใส่ไม้แบบถ้าพอเพิ่นยังผสมปูนท่าอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ้าแม่เฮ็ดกินไปเฮ็ดกินหยังพี่น้องเอ้ย
ครัวหนูพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ครัวหนูพอน้องวิวหามาสองโต
อืมพ่อน้องวิวเพิ่น ใส่กับดักหนูได้สองโตวพี่น้อง
แม่นเพิ่นมาแต่บ้านป่าเพิ่นก็เลยไปใส่
ครัวเราก็ยังบ่ทันได้ลงโตคักพี่น้องเอ้ยก็
ฮุบไปฮุบมาอยู่พี่น้องเอ้ย
จักหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ยมาลงตุงติ่ง
ฝนตกก็ฮุบไป บ่อนห่มแดดออกก็ฮุบมา
อืม
บ่อนห่มก็มันบ่เห็นหุ่งพี่น้องไฟพื้นก็จะบ่มี
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งถ้าพ่อเพิ่นผสมปูนก่อนพี่น้องเอ้ย ผักหญ้าถ้าแม่เพิ่นปลูกไว้ก็ ผักกาดผักบัวมะเพ็ด มะเล่นหรือว่ามะเขือเทศนั่นแหละพี่น้อง ผักนางตู่ มะเพ็ดถ้าแม่ผักหอมน้อยผัก อันนั้น ผักหอมน้อยผักหอมซีพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวก็มีปลูกใส่นำกัน ต้นไม้ที่ว่าเราเตรียมเราเอามาปลูกแม่นพี่น้องเอ้ย กกมักยมมักหยังพี่น้อง สิจักหน่อยเราปรับดินปรับหยังแล้วเราก็สิปลูกใส่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง เราสิปลูกใส่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าพอเพิ่นผสมปูนพี่น้องเอ้ย ถ้าพอเพิ่นอันนะ ถ้าพอผสมปูนปลาเมียนพี่น้องเอ้ย สิสิมาน้ำเมียน ผสมปูนแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาใส่ อืม น้องสติไปอยู่เอาหินปาปาไว้ อันนี้คือปูนพอน้องเดือนพี่น้องเอ้ย ปูนพอน้องเดือนเล็กพอน้องเดือนเพิ่นปาไว้นี่ก่อน ที่ว่าไปสั่งมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> ชุดก่อนหาก็ เอากองไว้ผ้าคลุมตัวนั้นพอพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาชุดนี้ก็เพิ่นปาไปนี่ก่อน เพิ่นฝากไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้มื้อได้ยามแล้วเพิ่นก็สิตั้งเลยเพิ่นว่า เพิ่นตั้งแล้วเราก็สิได้ไปเลื่อยไม้เลื่อยหยังหั้นแหละเพิ่นให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไม้ให้เพิ่น อืม หินทรายเราก็ปะเมียนพี่ทางเรือนน้องโตน้องโน่พี่พี่น้องเอ้ย ฝากเพิ่นไว้ เพราะว่าเดินเรามันเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันแคบ ก็เลยเข้าบ่ได้ น้องสันติ ตักหินพี่น้องเอ้ย คันพอน้องเดือนตั้งเสาตั้งหยังก็ เพื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วก็พอดีแหละคันว่าเฮ็ดไม้เฮ็ดหยังก็แบบ พอดีเผื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วก็พอดีไม้ก็มันเหี่ยวมันหยังมันหมดน้ำพอดีว่า เอาขึ้นใส่หลังคาเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
<coughs> น้องสันติ หินเราก็มาผากแม่นอยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ก็ สิเทคานปะลุงเอ้ย
ไปพี่น้องไปดีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้
กำลังเข้าแบบพี่น้อง
พอสำนัก เออ นี่ก็เช้านี่ก็ยามัน อืม เอาเอาเด้
อืม
แห้งแล้ว เอาโล
เอาตัวใหม่
อืมก็ลักตอกไม้หนีปากมันปะลุงเอ้ย
จ้าโถ
เอาตัวนี้
อีกก็ได้ใส่ห่างๆนี่ก็ได้ สี่ตัว
ให้ยังสิได้เทคานพี่น้องเอ้ย
ปูนก้อยแล้วมาแล้ว
มาปูนป้าไว้เดี๋ยว จังหน่อยเฮาเข้าแบบแล้วเฮาก็สิได้เทเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แดดกำลังออกพี่น้อง
เป็นเอายาแล้ว ตัดก็ได้
กำลังตอกไม้หนีบปากแล้วเลย เฮาก็สิเอาไป ไปกอยปูนมาถอกปะลุงเลย
ได้ คุณอยู่มาทางนี้
และบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะสิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบายดีพี่น้อง